ซูรีพับบิกนะคะ ชุดที่เป็นสเกิร์ต ล้อนะคะ อย่างสติกเกอร์เขาเป็นดำกาบข้างตัวนี้เข้าไป ครอบที่เป็นตัวครอบฝาถัง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็มมิก้าเรซซิ่ง นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ เอมิก้ายืนอยู่ที่ Mitsu Republic นะคะ วันนี้นะคะ เอมิก้ามีในส่วนของตัวรถนะคะ ที่มารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ซึ่งคันนี้เป็นในส่วนของตัว Mitsubishi Pajero Sport นะคะ Pajero Sport มีหลายรุ่นย่อย แต่รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษค่ะนะคะ เป็นในส่วนของตัว ralliart นะคะ เอ่อเอาง่ายๆเลยนะคะ ในส่วนของตัว ralliart เนี่ยราคาจำหน่ายนะคะ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท สีดำ แต่ถ้าเป็นสีนี้นะคะ สีขาวนะคะ ขาว White Diamond เพิ่มอีก สองหมื่น นะคะ จำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อุปกรณ์เดิมๆ เอมิก้าเคยรีวิวไปแล้วนะคะ รถเดิมๆ แต่วันนี้จับมา match กับตัวชุดแต่งนะคะ มาดูกันดีกว่านะคะ ว่าชุดแต่งที่เราจัดให้มีอะไรบ้างอ่ะ เริ่มจากชิ้นแรกเลยด้วยกันนะคะ ด้านหน้า ด้านหน้าตรงนี้นะคะ เอมิก้ามีการจัดตัว ชุดที่เป็นสเกิร์ต นะคะ สเกิร์ตหรือว่าชุดครอบกันชนด้านหน้าเข้าไปนะคะ ยกยกตัวเก่าที่เป็นสีแดงออกนะคะ แล้วก็ใส่ตัวนี้มานะคะ คอนเซปต์ก็คือรถคันนี้ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ล้อนะคะ อย่างสติกเกอร์เขาเป็นดำขาวเนาะ เอ่อบางคนเขาก็จะเป็นแดงใช่ไหมคะ เราก็เลยมีการตัดสีแดงตัวนี้ให้ในส่วนของตัวสเกิร์ต เพื่อให้มัน match กันกับตัวรถคันนี้นะคะสำหรับสเกิร์ตด้านหน้า แต่จริงๆมันมีหลายทรงนะ เลือกได้ อ่ะ มา ชิ้นต่อมานะคะ แล้วด้านข้าง ด้านข้างเนี่ย ตัวซุ้มล้อเนี่ยจะมีติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ซุ้มล้อตัวเนี้ยจะเป็นขนาด เอ่อ สามนิ้ว อันนี้คือมาจากโรงงานไม่ต้องเปลี่ยน แต่ถ้าไม่ชอบถอดออก <laughs> แต่จริงๆเดิมๆสวยอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อนะคะ ล้อแม็กที่ติดตั้งมาให้นะคะ จากโรงงานจะเป็นล้อแม็กขนาดขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ เป็นแม็กแล้วก็ยางที่สวยมากๆนะคะ แม็กก็จะเป็นก้านใบพัดแบบนี้เลยนะคะ เป็นลักษณะเฉพาะของ Mitsu Pajero Sport เลย แล้วก็ทำสีดำเงามาด้วยนะคะ ยางนะคะจะเป็นยาง Bridgestone อยู่แล้วนะคะ ซีรีส์ที่ติดตั้งมาจากโรงงานเนี่ย สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ ล้อ สิบแปด มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะอ่ะแต่ถ้าลูกค้าอยากได้ใหญ่กว่านี้ก็จัดไปนะคะ เป็นในส่วนของตัวขอบ ยี่สิบ แต่ถ้าขอบ ยี่สิบ ก็สวยแหละ แต่อาจจะมีในเรื่องของการกินน้ำมันนะคะอ่ะมาด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างตัวนี้นะคะ จับเสริมในส่วนของตัวกาบ เดิมๆนะคะ ไม่มีกาบข้างนะคะ เราจัดในส่วนของตัวชุดที่เป็นตัวสเกิร์ต แล้วก็จัด ตัวค่ะเขาเรียกว่ากาบข้างตัวนี้เข้าไปนะคะ ก็จะมีการตัดที่เป็นสีดำเงานะคะ ดำเงาแล้วก็มีสีเทานิดๆนะคะ จับ match เข้าไปเพื่อให้รถดูดูดุดูใหญ่ แล้วก็ดูเท่มากขึ้นเนาะนะคะ ด้านข้างเมื่อกี้ที่เอมิก้าพูดไปก็คือในส่วนของตัวเอ่อที่เป็นสติกเกอร์ อันนี้คือมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ถ้าไม่ชอบสั่งให้เราแกะออกได้ แต่ว่าจริงๆลักษณะเดิมๆของเขาเนี่ยเป็นแบบนี้ก็คือหล่ออยู่แล้วเนาะนะคะ มาพร้อมกับตัวชุดครอบที่เป็นตัวครอบฝาถังน้ำมัน จับมา match กันนะคะเพื่อให้ให้เข้ากันกับตัวรถคันนี้เนาะอ่ะมาด้านท้ายกันนิดนึงค่ะด้านท้ายก็จะมีการติดตั้งเพิ่มตัวนี้นะคะ ตัวชุดครอบไฟนะคะอันนี้เป็นครอบไฟท้ายนะคะสีดำเงาหล่อเชีย นะคะแล้วก็ตัวสเกิร์ตนะคะสเกิร์ตข้างหลังนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อมันตัวเนี้ยมันมันไม่ได้เป็นท่อนะแต่ทำเป็นมิติตัวสีสันนะคะจริงๆมันมีหลายทรงเป็นทรงท่อก็มีแต่ทรงเนี้ยเราจับ match แล้วหล่อที่สุดแหละนะคะแล้วก็มีการตัดสีแดงนิดนึงนะคะมีไฟทับทิมหลอกตรงนี้ด้วยนะคะ รุ่นนี้มีเซ็นเซอร์นะคะถอยหลังมาให้นะคะตัวเซ็นเซอร์ตรงนี้มา ติดตั้งมาจากโรงงานสี่จุดนะคะอ่ะมา แล้วก็มาด้านข้างนะคะคิ้วกันศาสตร์นะคะตรงนี้ติดตั้งให้ แล้วก็ที่เราทำเพิ่มเติมไปก็คือในส่วนของตัวงาน wrap อันนี้เราใช้งาน wrap สติ๊กเกอร์นะ ไม่ได้ทำสีนะคะเห็นไหมเนี่ยเรา wrap wrap เสา A เพิ่มไปเดิมๆเขาจะมีแค่ตรงหลังคาเนาะรุ่นนี้จะมีแค่ตรงหลังคาที่เป็นดำด้านแต่ทีนี้เรา wrap สีตรงนี้เพิ่มเติมเข้าไปนะคะประตูท้าย ค่ะอ่ะ นี่ ประตูท้ายไฟฟ้านะคะ ราคาที่ลูกค้านะคะจ่ายมา หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทคุ้มไหม ครบนะจัดเต็มในในว่าจะเป็นในส่วนของตัว option ที่เราตกแต่งให้ นะคะชุดแต่งที่เราแถมให้นะคะแต่ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขที่คุยกับเรานะคะไม่ใช่ว่าคำว่าแถมก็คือเงื่อนไขดอกเบี้ยต่ำเราต้องแถมทุกอย่างเนาะ นะคะอ่ะมา ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับรถรถรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพันสี่ร้อย กำลังแรงม้าที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะคะเอมิก้าฝากนิดนึงนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะหรือต้องการที่จะออกรถภายในเดือนเมษาหรือก่อนงานมอเตอร์โชว์เนี่ยค่ะ สำหรับลูกค้าที่จองนะคะช่วงนี้ พิเศษนะคะสำหรับตัวชุดแต่งแบบนี้เลยจัด Full Option ให้นะคะจัด Full Option ให้เลยนะคะโอเคเอมิก้าฝากไว้แค่นี้นะคะคลิปนี้อย่าลืมนะคะไปกดไลค์กดแชร์เอมิก้าเรซซิ่งกันด้วยแล้วกันนะคะหรือติดต่อเอมิก้าศูนย์ หก สาม หก สอง ห้า เก้า สาม หก สี่คลิปนี้แค่นี้ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ